ภาษาไทย ว่างานแสนนานเขานานลึกในหัวใจ วิญญาณของคน ยังฝังใจ พวกเราจะก้าวไป ยังที่ตะวันออกดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ทรงสัญญา ความหวังเรานั้นไม่มีวันสูญสิ้น ความหวังเรานั้นนานถึงสองพันปี เป็นชาติพิเศษ อยู่ในดินแดนของเราดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ คือเยรูซาเล็ม เอ เก ซีโย เยรูซาเล็ม อาเมนขอบคุณพระเจ้า ปรบมือให้ความไม่รู้เรื่อง นะครับโอเคขอบคุณครับ นะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับเหตุผลที่ผมร้องเพลงนี้เพราะอะไร บทเพลงนี้เป็นบทเพลงอีกบทเพลงหนึ่งที่ผมฟังและประทับใจนอกจากเพลงชาติไทย นะครับเพลงชาติไทยก็เป็นสิ่งที่ไพเราะมากและมีความหมายที่ดีด้วย แต่ผมชอบบทเพลงนี้เพราะว่าบทเพลงแห่งการสร้างชาติของคนยิว การสร้างชาติของคนยิวคนยิวถูกฆ่า ไม่รู้จะกี่ครั้ง นะครับแล้วเขาสร้างชาติตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆเนี่ย ตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆเนี่ย บางครั้งนะครับผมจะบอกว่าบางทีเด็กๆเนี่ย ชอบคิดว่าฉันเป็นเด็ก ฉันเป็นเด็กแล้วฉันก็ลันลาลันลาลันลามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ใช่ไหมใช่ไหมครับ พอเราจะพูดหรือจะพูดอะไรก็ เรื่องผู้ใหญ่ เด็กไม่เกี่ยว รู้สึกเป็นไงครับอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราเชื่อว่าเด็กๆเป็นเด็กที่ฉลาด ใช่ไหม ใครคิดว่าตัวเองเป็นเด็กฉลาดยกมือขึ้น โอ้โห ฉลาดขึ้นขึ้นให้เลย นะครับ ผมเราต้องกล้าที่จะบอกว่าเราฉลาดเพราะเราจะได้รู้ว่าเออเด็กคนนี้เนี่ยพร้อมต่อการถูกสร้าง แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าตัวเองไม่ฉลาดเนี่ยแล้วมองดูว่าตัวเราเอาตัวเราเองเนี่ยไม่ได้เรื่องเนี่ย จำไว้อย่างนะครับ คนน่ะจะสนับสนุนคนเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าเราเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวเองแย่และตัวเองน่าสงสารจนทำให้คนอื่นเนี่ยต้องมาช่วยเหลือเราแต่เราเนี่ยต้องทำยังไง เราต้องรู้ว่าเรามีอะไร แล้วเราต้องรู้ว่าสิ่งที่เรามีนั้นจะทำเพื่ออะไร คนแบบเนี้ย คนจะสนับสนุน ชาวยิวเนี่ย เขาสร้างชาติ โดยมีเป้าหมาย แห่งการสร้างชาติแต่ชาวยิวไม่เหมือนกับต่างประเทศทั่วโลกนี่เพราะอะไรรู้ไหมเด็กๆพวกชาวยิวเนี่ย ที่ไม่เหมือนต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยเพราะว่าเขามีอะไรรู้ไหม มีนี่ พระคัมภีร์ครึ่งเล่มเนี่ย เป็น ของคนยิว จะไม่เกี่ยวอะไรคริสเตียน ไม่เกี่ยวอะไรกับคนไทย พระคัมภีร์ เดี๋ยวก่อนผมขอเอาหนังสือเล่มนี้ก่อน อ่า โอเคครับฉบับที่ตรงนี้ใต้ใต้ใต้ มีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับเขียนว่า Startup Nation นะครับ Startup Nation นี่ผมไม่ได้มาขายหนังสือแต่ผมกำลังจะบอกว่าการอ่านหนังสือเป็นสิ่งที่ดี คนไทยอ่านหนังสือวันวันละแปดบรรทัด แต่ว่านะครับคนต่างประเทศนะครับเขาบอกว่าเป็นคนหนึ่งบอกว่าคนลาวอ่านหนังสือนะครับประมาณสองหน้า แต่คนไทยอ่านหนังสือแค่แปดบรรทัดต่อวัน ถูกหรือเปล่า เฮ้ย อ่าไม่อ่านเลยโอ้โห แรง นะครับ นะครับเพราะนั้นหนังสือเล่มนี้มีอะไรบ้าง เด็กๆรู้ไหมว่า อิสราเอลเป็นประเทศที่แต่ก่อนถูกกระจัดกระจายไปทั่วโลก อิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศที่เมื่อไปประเทศอื่นๆเนี่ย เรียกง่ายๆว่า ถูกไล่ กำลังจะตั้งตัวได้อยู่แล้วถูกไล่ไปนู่นบางทีถูกฆ่าอีก และเด็กๆรู้ไหมครับ ชาวยิวสิ้นชาติไป สองพัน ปี แต่ปรากฏว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นครับ กลับมารวมชาติได้ ภาษายังเหมือนเดิมวัฒนธรรมยังเหมือนเดิมความรุ่งเรืองก็เหมือนเดิม เพราะว่าสติปัญญาที่พระเจ้าให้กับเขามาจาก พระคัมภีร์ เพราะว่าเขาถูกเรียกว่า ประชากรของพระเจ้า ผมกำลังจะบอกว่า นี่เป็นสิ่งดี ที่คริสเตียน จะได้รับพระพรร่วมกันกับ ชนชาติอิสราเอล ทำไมเป็นอย่างนั้น เราต้องรู้จักที่ไปที่มาก่อน เพราะว่าการทรงสร้างโลกชาวยิวเขียนหนังสือเล่มนี้พูดถึงการทรงสร้างโลก มนุษย์ไม่ได้เกิดมา ประมาณว่า เคยเคยเคยดูโฆษณาไหมครับ แม่ปวดท้องคลอดลูกท้องป่องพอท้องป่องปุ๊บอ่าเริ่มอะไรเด็กคลอดออกมาท้องเริ่มยุบเด็กเติบโตเป็นเด็กเด็กเล็กๆเติบโตขึ้นมาเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเริ่มโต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 แก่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 โตลงปุ๊บแล้วก็จบลงในหลุมฝังศพ ชีวิตวันๆตื่นเช้า อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวไปโรงเรียนเลิกโรงเรียนเสร็จปุ๊บเล่นเกมเล่นเกมจนถึงดึกเสร็จปุ๊บกลับมาบ้านนอน ชีวิตประจำวันมันเป็นอย่างนี้ นะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับ Google ก็นั่งคุยกันนะครับ <laughs> เจอเอ่อ เอ่อเรียกว่าอะไรนะ iPad iPad Note แปด Note สาม นะครับแชทไลน์โอ้โห เนี่ย คนอยู่ตรงนี้อีกคนนึงอยู่ข้างนอกแค่นี้ใกล้ๆเนี่ย ไลน์คุยกัน นะครับเอ่อไลน์คุยกันนะครับบางครั้งนะครับเพื่อนอยู่กันไม่ เดินไปข้างนอกเนี่ยเอ้ยเดินมาบอกก็ได้ นะครับ ชีวิตบางทีมันอยู่แค่นั้นเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าอะไรครับแต่ ชีวิตของเรามีแค่นี้เหรอ แต่สำหรับชาวยิวไม่เป็นอย่างนั้นเลย ชาวยิวมันเกี่ยวข้องกับพระสัญญาแห่งพระวจนะคำของพระเจ้าของ ของอะไรครับพระสัญญาแห่งความสำเร็จ เกี่ยวข้องกับความเป็นชนชาติของพระเจ้า วันนี้เป็นข่าวดีสำหรับคนที่รู้จักพระองค์ เชื่อในพระองค์ วันนี้ผมอยากจะบอกว่าทุนการศึกษาเนี่ย จริงๆทุกหน่วยงานเขาก็มี ใช่ไหมครับ ไม่ใช่หน่วยงานของ อะไรครับ หน่วยงานของอะไรนะครับแสงธรรม มูลนิธิแสงธรรมใช่ไหมครับ มูลนิธิแม่น้ำมีชีวิตไม่ใช่แค่มูลนิธิแม่น้ำมีชีวิตให้เท่านั้นนะครับหน่วยงานของคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเขาก็มีให้ แต่สิ่งที่แตกที่แตกต่างก็คือนี่ครับ สิ่งที่ทำให้ยิว เป็นบุคคลที่มีประสบความสำเร็จและมีอิทธิพลสูงสุดระดับโลก ตอนนี้ยิวกระจัดกระจายไปทั่วโลกและแทบจะครองโลกเพราะว่าพระคัมภีร์เล่มนี้ ใช่ไหมครับ ใครเล่น Facebook ยกมือขึ้น อ่า อาจารย์อยากจะยกไหมครับ นะครับ นี่ไม่น่าเชื่อนะคุณพ่อเสรีนี่เล่น Facebook ด้วย ผมแอดเป็นเพื่อนท่านแล้ววันนี้เรียบร้อยนะครับอ่าไม่ธรรมดาไลน์ด้วยเหมือนกันนะ เป็นเพื่อนของท่านแล้วเล่นไลน์ด้วยนะครับ หัวเราะหัวเราะอ่า